เพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาปลูกแก้วมังกรไว้กินกันนะครับ เราจะปลูกไว้ตามแนวรั้วนะครับ สวยงามด้วยแล้วก็เอาไว้กินด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยอันนี้ผม ทำการฝังเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปตัดต้นพันธุ์ครับไปกันเลย อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์แก้วมังกรครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์แก้วมังกรนะครับ จะเป็นแก้วมังกรสีแดงนะครับ วิธีการคัดเลือกต้นพันธุ์ผมก็ง่ายๆครับ ผมก็จะเลือกต้นที่มันมีราก มันจะมีราก ถ้ามีรากแบบนี้เราก็แค่ขีดรากนี้ออกแล้วก็ เราตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ปลูกได้เลยครับ เขาก็จะขึ้น วิธีการปลูกของผมก็ง่ายๆครับ ผมก็จะตัดที่ขั้วเขาเลยนะครับ ที่จะตัดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้เราจะเห็นรากก่อนนะครับ เราก็จะ อันนี้ตัดรากนิดนึงครับ แล้วก็ ทำการคว้านิดนึงนะครับ ทำควานเปลือกเขาออกหน่อยครับ เพื่อทำควานเปลือกเขาก็เป็นราก เราก็เอาไปปลูกกันได้ครับ ครับแค่นี้เราก็เอาไปปลูกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราได้ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกเลยครับ เราจะฝังลงไปให้เลยตัวรากก่อนนะครับ ประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ แค่นี้เขาก็จะติดแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย เราลองมาลองปลูกดูนะครับ วิธีการปลูกก็ขุดดินนะครับ เอาให้ชิดๆโคนหน่อยนะครับ ปลูกไม่ยากครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็มัดเชือกมัดอะไรเรียบร้อย เขาก็จะใช้เวลาประมาณหกเดือนนะครับ เขาก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ออกมา ก็ปีหน้าพร้อมให้ลูกนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย